สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
สามสิบนาทีต่อมาสาวใช้ก็เดินออกมานางมองไปที่ป้าเตาและหัวหน้าหลงอย่างไม่แยแสและพูดว่านายหญิงบอกว่านางเข้าใจดีว่าเหตุใดพวกท่านถึงได้มาที่นี่แต่นางกำลังทำความเข้าใจรูปแบบเต๋าอยู่ นางไม่มีเวลามาสนใจเรื่องราวที่ซับซ้อนอะไรเช่นนี้รอไปอีกไม่กี่เดือนก่อนแล้วค่อยมาหานางอีกครั้งไม่กี่เดือนมุมปากของป้าเตากระตุกพวกเขาจะมาหานางทำมหากรู้ว่าจะต้องรอไปอีกสองสามเดือน พวกเขาได้ตรวจสอบเรื่องของเจียงอี้อย่างละเอียดแล้วและรู้ว่าเจียงอี้ส่งหินอัศนีสำหรับเวลาห้าเดือนดังนั้นเขาจะต้องกลับมาที่นี่ภายในห้าเดือนเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาก็จะหยุดเขาที่ประตูเมืองได้อย่างง่ายดาย ที่พวกเขาต้องการจะกุดหัวเจียงอี้นั่นเป็นเพราะชื่อเสียงของพวกเขาที่สำคัญไปกว่านั้นมันเป็นเพราะขวัญกำลังใจของผู้ใต้บัญชาของพวกเขาด้วย เมื่อขวัญกำลังใจของลูกน้องของพวกเขาลดลงแล้วมันก็ยากที่จะเป็นผู้นำพวกเขาได้ในหลายปีมานี้ในที่สุดพวกเขาก็รักษาความมั่นคงในเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างได้แต่กระนั้นหมาป่าเดียวดายก็ปรากฏตัวขึ้น บางทีหลังจากนี้คงจะมีฉายาเช่นหมาป่าอัคคีหรือแม้แต่หมาป่าผู้เหี้ยมโหดขึ้นมาด้วยซ้ำหัวหน้าหลงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หมาป่าเดียวดายนั่นมาปล้นหินอัศนีของเราในทุกๆรุ่งสางเช่นนั้นมันก็แปลว่าเขากำลังดูถูกเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานอยู่ในเมื่อมีคนกล้าท้าทายอำนาจของเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานเราก็ควรสังหารมันซะ เราจะต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อออกไปอีกเสียงของหัวหน้าหลงไม่ได้ดังหรือเบาเกินไป แต่เขาใช้ความสามารถพิเศษบางอย่างที่ทำให้ทุกๆสิ่งที่เขาพูดออกมาสะท้อนและดังก้องไปทั่วบริเวณนั้นอย่างชัดเจนซึ่งมันทำให้คนหลายๆคนได้ยินเช่นกันเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานที่อยู่อีกลานบ้านหนึ่งเองก็ได้ยินเช่นกัน อันที่จริงแล้วเขาทำแบบนี้เพื่อที่จะให้นางได้ยินสิ่งนี้สาวใช้เองก็รู้ดีว่าหัวหน้าพวกนี้คงไม่กลับไปง่ายๆเช่นนั้นแต่นางจะกล้าท้าทายความต้องการของเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานได้อย่างไร ตอนที่นางกำลังจะบอกให้พวกเขากลับไป เสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากลานบ้าน พวกเจ้าทั้งหมดควรกลับไปซะข้าจะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ พวกเจ้าทุกคนก็ควรจะไปคิดหาทางกันเอาเองนะ น้ำเสียงนั้นดูนุ่มนวลและน่าฟังแต่มันก็เต็มไปด้วยความหนักแน่นราวกับว่านางจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาตั้งคำถามกับการตัดสินใจของนาง หัวหน้าหลง ป้าเตาและคนอื่นๆพากันมองหน้ากันและถอนหายใจออกมาพร้อมกับจากไปอย่างไม่พอใจเท่าใดนัก หลังจากที่ทุกคนออกไปแล้วสาวใช้ก็เดินกลับเข้าไป นางมองไปยังหญิงสาวที่งดงามที่กำลังดื่มชาอย่างสบายใจอยู่ในห้องโถงขณะที่ถามด้วยความสงสัยว่านายหญิงเหตุใดท่านจึงไม่สังหารเด็กนั่นล่ะเจ้าคะ ในช่วงสองวันที่ผ่านมาจำนวนหินอัศนีที่เสี่ยวตงจือและคนอื่นๆนำมาให้ลดลงมากที่หัวหน้าหลงพูดมานั้นก็จริงเช่นกันเด็กนั่นกำลังท้าทายอำนาจของท่านนะเจ้าคะ หญิงสาวที่งดงามมีรูปร่างที่เยาว์วัยและท่วงท่าของนางนั้นมีเสน่ห์มากเรือนร่างของนางค่อนข้างกระชับเต่งตึงแต่นางก็ไม่ได้ดูอวบนักในอีกทางหนึ่งมันกลับมีเสน่ห์อย่างยิ่งโดยเฉพาะดวงตาที่น่าหลงไหลของนาง แม้แต่สาวใช้เองก็ยังรู้สึกได้ถึงความเย้ายวนนั้นเพียงแค่นางเหลือบมอง นางกวาดตามองไปยังสาวใช้ก่อนที่จะตอบอย่างเฉยเมยว่าข้ามีเหตุผลของข้าที่ทำเช่นนั้นแล้วเจ้ามาตั้งคำถามในตัวข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ร่างของสาวใช้สั่นสะท้านขณะที่นางคุกเข่าลงด้วยความตกใจ ข้าน้อยผิดไปแล้วเจ้าค่ะ เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาและเม้มปากของนาง กระดิ่งที่หน้าอกของนางเริ่มสั่นเบาๆขณะที่มันเกิดเสียงดังขึ้นมา นางสวมกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนหลวมอ่อนหลวมในขณะที่กระพรวนสีชมพูห้อยอยู่ตรงกลางระหว่างหน้าอกของนางซึ่งทำให้นางดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นหลังจากที่จิบชายไปหลายอึก สายตาของนางก็มองทะลุผ่านออกไปที่ท้องฟ้านอกหน้าต่างขณะที่นางพึมพำกับตัวเองตอนข้าอายุสิบสามปีข้าเริ่มเร่ร่อนไปรอบๆหมู่เกาะมังกรขาวโดยไม่มีที่อาศัยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ข้าพบเจออันตรายมากมายจนนับไม่ถ้วน ข้ามักจะตัดสินผู้คนได้อย่างแม่นยำและไม่เคยผิดพลาดมาก่อน เด็กคนนี้เป็นคนที่ไม่มีข้อจำกัดในตัวเอง อย่างน้อยๆ เมืองอัศนีฟ้ากระจ่างเล็กๆนี่ก็คงรับมือเขาไม่ได้ และเมื่อมันเป็นเช่นนั้นทำไมข้าจะต้องบาดหมางกับเขาด้วยล่ะ ฮึฮึเดี๋ยวเราก็ได้เห็นอีกห้าเดือนเด็กนั่นจะกลับมาที่เมืองโดยไม่เป็นอะไร และเมื่อเขากลับมาจงมาแจ้งข้าทันที หลังจากนางพูดจบนางก็ดื่มชาจนหมดและหันกลับเข้าไปที่ห้องโดยทิ้งสาวใช้ที่งุนงงเอาไว้ สีหน้าของสาวใช้ผู้นั้นมีความตกตะลึง สุดท้ายนางก็พึมพำออกมาหลังจากที่นิ่งงันอยู่นาน ไม่ใช่ว่าเด็กเหลือขอนั่นอยู่แค่เพียงขอบเขตจินกังหรอกหรือ เขาจะเข้ามาในเมืองโดยมีหัวหน้าทั้งหกคอยขัดขวางเข้าได้อย่างไรถึงแม้ว่าเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนขนาบข้างอยู่สองคนก็เถอะ แต่นี่คือหัวหน้าทั้งหกเลยนะ สาวใช้นั้นก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ อย่าว่าแต่คนธรรมดาอย่างเจียงอี้เลย แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางอย่างป้าเตา หัวหน้าหลงและคนอื่นๆก็คงไม่สามารถเข้ามาในเมืองได้ภายใต้การสกัดกั้นของหัวหน้าทั้งหกคนพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนมากมาย เว้นแต่ว่าเขาจะไม่ธรรมดาเหมือนเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวาน แต่นางบอกว่าเขาจะกลับเข้ามาได้แน่นอน หรือว่าเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานจะบอกว่าเด็กนี่จะมีความแข็งแกร่งเท่านางในอีกห้าเดือนให้หลัง นี่มันไม่ดูเหมือนจินตนาการไปหน่อยหรือ เนื่องจากเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานจะไม่เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ มันจึงทำให้ป้าเตาและคนอื่นๆรู้สึกเจ็บปวด และเมื่อพวกเขามุ่งหน้าไปหาหลิงอ้าวเทียนและหัวหน้าหลี่ พวกเขาก็ได้รับแจ้งว่าทั้งคู่กำลังเข้าสู่สันโดษเช่นกัน ป้าเตาสบถออกมาเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาหลิงอ้าวเทียนไปที่ซ่องและอยู่กับโสเภณีห้าหกคน แต่วันนี้เขากลับเข้าสู่สันโดษ คงจะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะเชื่อเรื่องนี้ พวกเขายังเข้าใจว่าที่ทั้งสองคนนี้เป็นเช่นนี้เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะการตัดสินใจของเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวาน และมันยิ่งทำให้พวกเขากังวลกันมากขึ้น เมื่อทั้งสามคนนี้ไม่เต็มใจที่จะพบพวกเขา ป้าเตาและคนอื่นๆเองก็จนปัญญาเช่นกัน สันเขาอัศนีกว้างใหญ่เกินไปและเจียงอี้ไม่เคยออกมาในช่วงกลางวันและซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของสันเขา ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งหก พวกเขาก็อยู่ในนั้นได้เพียงครึ่งวันจึงทำให้พวกเขาหาเจียงอี้ไม่เจอ นอกจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาเจอตัวเจียงอี้ ใครจะกล้าเข้าใกล้เจียงอี้หากเขาซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆเปลวเพลิงอัศนี ทุกคนหารือกันในร้านอาหารในตำหนักเจ้าเมืองราวๆสองชั่วโมง พวกเขาเริ่มคิดบางอย่างขึ้นได้ เช่นการติดสินบนพวกเขาตั้งใจที่จะขอความช่วยเหลือจากกลุ่มบังคับการตระกูลลู่ หัวหน้าหลงเป็นผู้นำไปยังชั้นสองของตำหนักเจ้าเมืองขณะที่เขาตามหาผู้บัญชาการกลุ่มบังคับการตระกูลลู่แต่เมื่อเขาพูดถึงจุดประสงค์ของการมาเยือน ผู้บัญชาการที่ปกติแล้วจะคุยด้วยได้อย่างง่ายดายกลับสั่งให้เขาออกไปทันที ตระกูลลู่เข้มงวดกับกฎมากมันเป็นไปได้ที่ผู้บัญชาการจะรับสินบน แต่พวกเขาจะไม่มีวันกล้าฝ่าฝืนกฎของกองทัพไม่ว่าจะมีใครเสนอศิลาสวรรค์ให้พวกเขามากมายเพียงใดก็ตาม ทั้งหกคนนั้นจนปัญญาอย่างสมบูรณ์ พวกเขาทำได้เพียงแค่ตั้งรับและรอให้เจียงอี้กลับมาในอีกห้าเดือนข้างหน้าเท่านั้น และถึงแม้ว่าผู้บัญชาการจะไม่กล้าฝ่าฝืนกฎของกองทัพแต่เขาก็บอกพวกนั้นว่าหากเจียงอี้ไม่มอบหินอัศนีในอีกห้าเดือน เขาสามารถนำกลุ่มของเขาไปสังหารเจียงอี้ได้อย่างเป็นทางการ เจียงอี้ไม่รู้ว่าในเมืองเกิดเรื่องอะไรขึ้นและไม่ได้สนใจมัน เขาเพียงแค่ฝึกฝนอย่างขันแข็งเท่านั้น ในช่วงระหว่างวันเขาจะอยู่ที่สันเขาอัศนีและซ่อนอยู่ที่ที่เปลวเพลิงอัศนีรายล้อมเป็นสิบก้อนและบ่มเพาะพลังอยู่ที่นั่น แม้ว่าจะมีคนรู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นแต่พวกนั้นก็จะไม่กล้าเข้ามาเพราะที่นั่นร้อนเกินไปหลังจากที่ฝึกฝนมาทั้งวัน เขาก็จะออกมาแถวแถวภูเขาอัศนีในช่วงเวลากลางคืนและจะเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์เพื่อหาร่องรอยของรูปแบบเต๋าต่อรุ่งเช้าเขาก็จะไปรวบรวมหินอัศนีทันทีและเมื่อผู้เชี่ยวชาญมาถึงที่นี่ เขาก็จะกลับไปที่สันเขาอัศนีเพื่อฝึกฝนต่อ วนเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าความเร็วที่เจียงอี้ฝึกฝนแก่นพลังของเขานั้นก็เร็วมากและเขาก็รวบรวมหินอัศนีได้มากมาย และเมื่อผ่านมาหกคืนเขาก็ยังไม่เข้าใจรูปแบบเต๋า มีหลายครั้งที่เขาสามารถจับร่องรอยของรูปแบบเต๋าได้ แต่เขาก็มักจะพลาดมันในช่วงสุดท้าย ปัญหามันคืออะไรกันแน่นะ ในคืนที่เจ็ดเจียงอี้ไม่ได้เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ แต่เขานั่งอยู่เหนือก้อนหินขนาดยักษ์ในขณะที่จ้องมองไปยังภูเขาอัศนีอย่างว่างเปล่า มันผ่านมาหลายวันแล้ว หากเขาเข้าใจมันได้เขาคงจะจับร่องรอยรูปแบบเต๋าได้นานแล้ว ก่อนหน้านี้เขาสามารถเข้าถึงรูปแบบเต๋าได้เร็วมาก เมื่อเขาหาทางเข้าใจมันได้เขาจะเข้าถึงแก่นแท้และสามารถเข้าใจรูปแบบเต๋าได้ภายในไม่กี่วัน แต่นี่มันผ่านมากว่าห้าวันแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถหาทางเข้าสู่ขั้นแรกได้เลยแถมยังไม่สามารถบอกได้ด้วยว่ามันเป็นการปรากฏตัวของรูปแบบเต๋าอะไร หากเขาไม่เข้าใจมันแล้วเขาจะสัมผัสถึงการปรากฏตัวของรูปแบบเต๋าที่คลุมเครือนั้นได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงสรุปว่ามันยังมีปัญหาอื่นอีก และหากเขายังทำเช่นนี้ต่อไปเขาก็คงจะอยู่ในความรู้สึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ รูปแบบเต๋าฟ้าดินชนิดใดกันที่ซ่อนอยู่ในภูเขาอัศนี หรือจะเป็นรูปแบบเต๋าอัศนี น่าจะเป็นเช่นนั้นแหละภูเขาอัศนีดูดซับสายฟ้าได้อย่างต่อเนื่องนับไม่ถ้วน มันจึงสมเหตุสมผลแล้วที่รูปแบบเต๋าที่ซ่อนอยู่จะเป็นเศษร่องรอยรูปแบบเต๋าอัศนี ภูเขาอัศนีมีหินอัศนีอยู่ในนั้นและยังมีเปลวเพลิงอัศนีด้วย พวกมันทั้งหมดมีพลังอัศนีกันหมด แต่ข้าจะเข้าใจรูปแบบอัศนีได้อย่างไร เจียงอี้คิดถึงเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งขณะที่เขานั่งอยู่บนก้อนหินขนาดยักษ์ ลมทะเลอ่อนๆพัดโชยมาขณะที่เกราะเมฆาอัคคีซ่อนอยู่ในร่างกายของเขา เสื้อผ้าและผมของเขาสั่นไหวไปกับสายลมและเปลวเพลิงอัศนีเหล่านั้นก็วูบวาบไปในทิศทางที่ลมพัดไป ใบหน้าของเจียงอี้จะสว่างขึ้นและมืดลงเป็นครั้งคราวตามเปลวเพลิงซึ่งมันดูแปลกเล็กน้อยในที่แห่งนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ